โอ้ยทำไมเครื่องมันช้าจังเลยเนี่ยจำได้ว่าเพิ่มแรมไปแล้วนะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้นะคะแล้วก็อยู่ผมมาครับ Bossa พาเพลินกันเองซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอก ซึ่งรอบก่อนเนี่ยผมก็ได้ทำการสอนวิธีทำให้เครื่องเร็วขึ้นก็คือเปลี่ยนแรมเช็ดแรมไปแล้วเนาะวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาสอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อแรมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสอนกันเลยครับไปดูกันเลย ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นคอมของแม่ผมเนาะขั้นแรกเนี่ยเราทำการคลิกไปที่ This PC คลิก2ครั้งครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้เรา ตอนแรกๆเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหลอดเขียวๆเนาะโหลดข้อมูลอยู่ ต่อไปนะครับ กดไปที่ Windows คลิกขวา มันจะขึ้นมาตรงนี้ให้เราเลือกไปที่ Property กดไปเลย มันจะเป็นการดูข้อมูลแรม ของเรากิกะไบต์ของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้กิกะไบต์ไป147กิกะไบต์ และพื้นที่ที่ยังเหลือก็คือ 51.2 กิกะไบต์จากที่เราเห็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ไปกดที่ Disk Clean Up เป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้เลยครับ กดไปเลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับหลังจากตัวโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีพวกนี้ขึ้นมาเป็นไฟล์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้ หรือว่าไม่ได้ใช้ เราก็ติ๊กเอาเลย ที่เราก็ติ๊กเลือกไฟล์ที่เราจะลบเลย แล้วเสร็จปั๊บก็กดโอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการปิดพวกนี้ไปให้หมดครับ นี่ปิดออกไปให้หมดเลย หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาครับ แล้วก็กดไปที่ตัวค้นหา OPT ครับ เราพิมพ์ไปเลย OPT แล้วเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้ให้ครับ เป็นแอป เสร็จปั๊บเราก็กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ ให้เราเนี่ย จะเลือกกดไปที่ตรงนี้ก็ได้ครับ Analyze แล้วก็กดไปตัวปุ่มแรกก็ได้ครับ เพื่อเป็นการสแกน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากสแกนเนี่ย เราก็สามารถกดไปที่ ตัวนี้ได้เลย กดไปแล้วเนี่ยก็ต้องรอสักพักครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ทำนานเนี่ย อาจจะรอนานมากๆเลยนะ และเราเนี่ยก็สามารถทำการคลีนเครื่องหรือจัดระบบเครื่องได้โดยการกำหนดเวลาด้วย ซึ่งเราก็กดไปที่ปุ่มนี้เลย มันก็จะมีให้เลือกครับว่าเราจะจัดเครื่องตอนไหนบ้าง ทุกวันหรือทุกครั้งใน1เดือนหรือว่าทุกครั้งใน1อาทิตย์ครับ แล้วเสร็จปั๊บเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการรีสตาร์ทเครื่องหรือ shutdown เครื่องแล้วค่อยเปิดใหม่ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีง่ายๆขนาดนี้ทำให้คอมเราเร็วขึ้น ก็จะทำให้เราเนี่ยเร็วขึ้นขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะอย่างของผมเนี่ยคือผมเป็นคนที่เล่น Discord พวกแชทพวกอะไรเนี่ยข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้างสูง แล้ววิธีการเพิ่มแรมกับวิธีการเช็ดแรมและวิธีการทำอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เครื่องเราคือขึ้นนิดนึง ต่อให้มันเร็วขึ้นนิดนึง แต่มันก็ช่วยเราได้มากเลยครับอ๋อผมลืมบอกไปเรื่องนึงครับ ก็เวลาเราเปิดโปรแกรมทิ้งไว้เยอะๆ หรือว่าโปรแกรมไฟล์หนักๆหรือว่าเกมข้อความอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เครื่องเราช้าลงด้วยนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเครื่องเราช้าลงเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปโทษแบบสเปคคอมหรือว่าจะไปซื้อคอมใหม่อะไรพวกนี้นะครับ วันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบวิธีแบบนี้เนี่ย <coughs> นะครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือกดติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อรับชมไลฟ์เวลาผมไลฟ์เกมหรือว่าลงคลิปนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย อย่าลืมทำตามที่ผมบอกนะครับ เร็วขึ้นแน่นอน ไปเล่นเกมต่อแล้ว